เดี๋ยว
เฮ้ยกินกิน โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยดักกูแล้วเนี่ย
ก็กูบอกแค่อกกูเองเก็บซ่อมฮะ
ไม่แต่เรื่องตกลงนี่มึงซื้อเนื้อกันใหม่แก้ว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 
ไม่ไอ้เหี้ย
วางเข้ม วางเข้ม
เออ
ตื่น เช้าแล้ว นั่น โอ้นัดนัดเขาแต่เช้าแล้วตัวเองไม่ตื่นเนี่ย เฮ้ย ลุกเร็ว มา ไป โอ้โหตาย ดูที่นั่นนัดเขา นัดคุณผู้ชมไว้เนี่ยว่าจะไปวางข่ายเนี่ย
กี่โมงเนี่ย
แปดโมงแล้ว
โอ้โห
โอ้โหตาย ไปไปเดี๋ยวพวกไอ้โบ๊ทไอ้อิงอะไร มาเดี๋ยวจะได้ไปวางข่ายกัน พร้อมยัง
พอแล้วเดี๋ยวอาบน้ำกับท่าก่อนนะ
เออเออเอออ่ะเดี๋ยวลงไปเจอข้างล่างนะ
บุยถ่ายด้วยครับผม
เออไป
อาบน้ำก่อน
ไป เอาละครับตอนนี้ก็สมาชิกก็พักผ่อนกันมาอย่างจากเมื่อคืนผ่านไป ก็ตอนนี้ก็เตรียม วันนี้ก็มีเมนูนี่เพิ่มขึ้นมาคือ
ซอยจุค่ะ
ซอยจุซอยจุ
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตับ
ตับ
แล้วก็จะเป็นผ้าคีริ้วนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้จะมีเมนูส้วมตำด้วย
มีส้มตำเพิ่มมา
ส้วมตำหรือส้วมต
มึงไม่ต้องคุยกับเขา
ำกูไม่ได้คุยกับเขาไม่มีใครคุยกับเขา
มึงไม่ต้อง
กูนั่งหันหน้ามานี่แล้ว
มึงไม่ต้องฟังเขา
กูนั่งหันหน้ามานี่แล้วมึงอะฟังเขาอยู่
มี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 อะไรอีกไหนไอ้นั่นน่ะ
อันนี้จะเป็นขยะครับอ๋ออ๋อนี่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ เราจะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะย่างสเต็กแบบบ้านๆนะคะ
กุ้งแห้ง อันนี้กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนะคะ
กุ้งแห้ง
แล้วก็จะมีหอยแห้ง
ยังไงวะ
ที่อยู่บ้านเราก็แห้งหมดแล้วบ้านตากอ่ะ
อ้าว ตอนนี้เดี๋ยวอาร์ตกับไอ้โบ๊ทนี่ พร้อมไปวางไข่ยัง
ถึงฤดูแล้วครับ
วางไข่แล้วไอ้เหี้ย คุณว่าคิม
ครับ
ต่อไปเราจะไปวางไข่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
แผนการคือยังไงบ้าง
วันนี้ก็เดี๋ยวไป ไปวางตะข่ายที่สระ เพิ่งตื่นกันฮะวันนี้ตื่นสายไปหน่อยเดี๋ยวก็
ไม่หน่อยแล้วมั้ง
พาน้องๆไปลงข่าย จับปลาที่สระสระสระส่วนตัวนะฮะไม่ใช่สระชาวบ้านนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูว่าจะได้ปลาอะไร
ได้
แต่ไม่สัญญาไม่สัญญาว่าจะได้เปล่าเพราะว่าน้ำมันมันท่วมด้วยไง
น้ำท่วม
ทำไมตาเหลืองๆอะครับ
พี่เป็นพี่เป็นดีซ่านป่ะ
เป็นครับ แล้วปีหน้าก็จะเป็นเบาหวานครับ
เปิดรับบริจาคครับเลขบัญชีตรง
มึงจะถามทำไมอะครับผม
ทำไมพี่หลีลาวะไปไปเร็ว
ๆอ่ะไป
เฮ้ยนี่นี่ผมบอกแล้วนะ อิงกลับมาแล้ว หิวแล้วจ้า ครัวท้ายทุ่งมาแล้ว
เอาเอาเฮ้ย
กูไม่ขำแล้ว
ไม่ไปแล้วอย่างนั้นนะ
เหี้ยแล้วทีเนี้ย
กูดูไอ้โบ๊ทก่อนดีกว่า
โอ้ วาย เอ็ม พี เอ เลย
โอเคตอนนี้เราถึงบริเวณที่เราจะลงข่ายกันแล้ว
ซึ่งเป็นสระสระส่วนตัวนะฮะไม่ได้ไปเอาสระชาวบ้านนะครับผมมึงก็ไอ้เหี้ยแล้วมึงเลยโบ๊ทวันนั้นก็เครื่องมึงนี่แน่เทปแรกอะ
เป็นไง
เป็นไง
ปลาไม่กินเลย
ปลาไม่กินเหยื่ออันนี้มีทริคไหมในการวางข่ายมีทริคมีเทคนิคไหม
เอาตรงๆเลย
ครับ
ภาษาไทยได้ป่ะเขาคือว่า
เทคนิคในการวางข่ายให้มันได้ปลา
เทคนิคเทคนิค
ไม่ใช่เทคนิค
แท็กติก
อ่า
ก็เดี๋ยวต้องรอไม้อ่ะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ๊ะได้มาแล้วทำไง
ครับเดี๋ยวให้น้องอาร์ตกับน้องโบ๊ทลงมาลงมา
ลงมาเลยลงเลยไปดูที่ว่าวันนี้เราจะได้ไหม
ลึกเปล่าไม่รู้ไม่ลึกหรอกเฮ้ยจับโบ๊ทเดินเดินเลาะข้างนี่ไปเลยนะไปถึงนู้นเลย
อธิบายขั้นตอนก่อนไหม
ไม่ต้องอธิบาย
จู่ให้เดินไปเลย
ใช่เดี๋ยวเอานี้ไปด้วย
เดินไปถึงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินกินโอ้ยเหี้ยดักแล้วเนี่ย
ก็กูบอกแค่อกกูเองไปมาเลยมาเลยมาเลย
ไอ้ลึกจริงๆนะ
ควางกูไม่รู้อันไหนหัวเลยเนี่ย
มันตกใจอ่ะ
เดินเลย
เดินเลยเลยเลาะไปเลยเลาะไปเลยเลาะไปเลย
ก็เป็นจริงๆอยากลงแต่ลงไม่ได้
เดินมาเลยเดินเลยโบ๊ทเดิน
เดินไปเลยโบ๊ทเลาะตรงริมเนี้ย
ไม่ใช่ว่าจะต้องจะต้องดูแล้วเชื่อ
ไอ้โบ๊ท
หมายถึงให้อิงมึงไปถ่ายโทรศัพท์มาแล้วส่งมา
พี่เคยไหม
เดินทางนั้น
อ่ะเดินไปเรื่อยสลับหัวหัว
หัวมันตึง
หัวอยู่ไหนหัวเชือกอ่ะหัวเชือกที่เป็นหัวอันบนสุด
จับหัวไอ้มึง
อันล่าง
ดิ
อันล่างปล่อยเลยอ่ะอันนั้นดึงไปยานสลับนะดึงไปเรื่อยๆเลยเยี่ยมปล่อยสายเลย
ไม่พี่แล้ว
มือก็ว่ายมาแล้วกลัวแล้วแค่นี้เอง
กลาง มากแน่ๆ
ไอ้โบ๊ท
แต่มิดหัวแล้ว
มากมายที่ตัวไทย
นะดูโอ้ย
มือจับขยับเครื่อง
อันนี้อันนี้คือจะมิดหัวนะไอ้โบ๊ท
ขยับเครื่อง
ไม่ยืน
ร่วมวงโต
นิดอยู่นะ
ท้ายครัวเฮ้ยที่ครัวท้ายทุ่ง
ให้ให้ไม้อยู่ก่อนนะ
โอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่โบ๊ทต้องถึงนู่นเลยถึงริมฝั่งนู่นเลย
เข้ามานี่สิ
พอพอก่อนโบ๊ทพอก่อน
อ่ะ
วันนี้เดี๋ยวมีเมนูอร่อยๆนะฮะวันนี้
ผักบุ้งอะนะ
ใช่ผักบุ้งไฟแดง
แล้วไม่ต่อ
เดี๋ยวนี้จะมาดักปลากันก่อนสำหรับเช้านี้
ผูกเลยเหรอ
เอาเนี่ยเนี่ยเอาคล้องไว้เฉยเดี๋ยวพี่ไปมัดเอง
เจอหอยเนาะพี่อาร์ต
โอเคถ้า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 แน่นแล้วก็ออกมาเลย
ขึ้นไปทางนู้นเลยขึ้นไปทางฝั่งนู้นเลยก็ได้ขึ้นฝั่งนู้นเลยก็ได้
ตรงมาถ้าถ้าถ้ามาตรงเนี้ยมันลึก
ตอนนี้โบ๊ทจะโชว์ลีลาท่ากบนะครับ ว่าท่ากบท่ากบ
แว่นเดี๋ยวแว่นหลุด
จะต้มจะยำจะนึ่งจะแกงจะกินให้อร่อยลิ้นต้อง
เดี๋ยวว่ายกลับเลยมั้งไอ้โบ๊ท
มีปลาไก่หมูกินกุ้งร่วมวงที่ท้ายทุ่งแล้วสะดุ้งที่ท้ายครัวเมนูแปลก
เกิดเหตุการณ์โทรศัพท์วาคิมนะครับ ไม่ได้ตกน้ำนะครับแต่เอาลงไปทั้งตัว
เอาลงไปด้วย
เอาติดกระเป๋ากางเกงไปด้วย
เขาเรียกว่าคนโง่อะพี่
เออตายละ
คนฉลาดเขาไม่ทำหรอก
ไม่ใช่ ผมจะเอามาถ่ายใต้น้ำเรื่องเรื่อง
เอาแล้วเมื่อกี้นั่งทำอะไรนั่งถ่ายใต้น้ำเปล่า
ขี้ครับ
อ่ะตอนนี้ก็วางข่ายกันเรียบร้อยแล้วนะคุณวาคิม
แล้วก็มารอ
มารอ
สักสามสิบนาทีเราก็จะไปดูข่ายใช่ไหม
ตอนนี้น้องเองก็ก่อไฟละนี่ใช่จะทำเมนูอะไรในก่อไฟที่เพื่อจะทำอะไร
ก่อเรื่องเสร็จก็ก่อไฟเลย
จะ เอ่อย่างเนื้อสเต็กค่ะ
เนี่ยเนื้อสเต็กนะครับ
แล้วก็จะทำซอยจุ
ซอยจุนี่
ซอยจุนะผมไม่เท่าไหร่นะว่าน้องอิงอาจจะทำไม่ได้แต่ถ้าสเต็กเนื้อนี่น้องก็ทำได้แน่นอน
รู้ได้ไงครับผม
เมื่อก่อนเขากินมีดแกะซ่อมฮะ
ไม่แต่เรื่องตกลงนี่มึงซื้อเนื้อกันใหม่แก้ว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 
ไม่เขาเรียกว่าเวรกรรมไง
โอ้โหเหี้ย
ยิงไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
เวรกรรมเวรกรรม
เมื่อวานเจ็บหลังอ่ะ
โอ้เหี้ยเจ็บหลังกู
ไม่เนี่ยเนี่ยเวรกรรมพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยน่ะแล้วพี่พี่ดูสภาพเขาดิ
แต่ที่แรกคืออะไรครับ
ต้องยิงกลับมาแล้ว
น้องอิงกลับมาแล้วผมตายไม่ได้หรอกครับ
ดูดิลม
เพราะว่า
ลมใส่เต็นท์ตาก
ลับมาแล้วบอสให้กูพูดคำนี้ก่อนดิเอาไหม
เอา
ผมตายไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่า
น้องอิงกลับมาแล้ว
ตอนนี้ก็น้องอิงเริ่มสเต็กแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้คือการทำแบบบ้านๆมากเลยนะคะ
ผมตื่นเต้นจะจะรอกินไม่ไหวอีกแล้วเนี่ย
เพราะว่า
อยากท้องเสียจะไข่ท้องอ่ะ
หัวแม่งไวที่ผายแจ๊ดก็แจ๊ดเถอะ
อันนี้เขาหมักมาให้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะหมักพริกไทยดำค่ะ
อันนี้สเต็กพริกไทยดำ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก็มีซอยจุแล้วมีส้มตำด้วย
ใช่
แล้ววันนี้คือแบบเราแบบ
เรามีห้าคน
เลยวันเนี้ย
มีห้าคนซื้อมากี่ชิ้น
ก็พอดีวันนี้วันหยุดกันนะ
ครับ
Jink film ของเราก็เลยนัดรวมตัวกันหลังจากที่ห่างหายไปสองปีเต็มๆเลยครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เลยมาเปิดเทปแรกนะครัว
พูดไม่หยุด
ท้ายทุ่งครับ
พูดไม่หยุดเลยวะ
ก็วันนี้เราจะไปลุยกัน
ไปดูตัวไหนมาเนี่ย
หาหลายๆอย่างเลยมากินกันเนาะ
แล้วหอยเมื่อวานหอยเชอรี่เมื่อวานนะ
หอยเมื่อวานเชอรี่เหมือนว่าอิงก็กลับบ้านไหมเหรอใส่กล่องเกงที่ตุงอะไรอย่างนี้เลยเห็นนะจะไปให้แม่ว่าอือ เซ็นเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอตัว
แต่เราก็ต้องให้นะเพราะว่าอะไร
เนี่ยกองผมเนี้ยมีหมอนวดอยู่นะครับ
อ่าอ่าอ่าเริ่มเริ่มเดี๋ยวนกก็เข้าใจผิด
ไอ้บอลลงลงลง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้
มายืนมาบุญทำให้
โอ้เอ้ย
เป็นไง
ไอ้เชี่ยนี่กี่กิโลวะอ้า
เป็นไงบ้าง
เออมึงต้องไม่ต้องคืนหรอกมึงอย่างนั้น
โอ้ยไอ้บอสมึงมีอะไรกูปะเนี่ยไม่ค่อย
ถ้ามีก็ช้อนไปแล้ว
เฮ้ยเอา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 ข้างล่างอย่างเดียวเออตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วย
กบกบกบ
เอาจริงๆเมื่อวานทำอะไรในเต็นท์อ่ะ
โอ้
โอ้ยโบ๊ทโอ้โหดูดิ
มึงเหมือนวิ่งอ่ะ โอ้ เฮ้ยถูกข้างเปล่า
ถูกแล้วข้างนี้
นี่คือท่านวดฤาษีดัดตนนะครับ
ไอ้ที่เท้าไฟเลยวะ
อยากเก่งนะ
หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า dog doggy
พอแล้วพอแล้ว
ท่า doggy
โอ้เจ็บ
โอ้ doggy ชัดๆเลยเมื่อกี้ อ้าวตอนนี้แม่ครัวเราก็ ไปซื้อ
เหนื่อยมาก
ไปซื้อเหล้ามานะครับ
ซื้อเหล้ามาเส้นผี
นี่นะครับ
พูดกันสิลูก
เอากับข้าวเมนูก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไปเอาเขียงลงมาเลย
เหลือตังค์ป่ะ
เหลือจ้าเหลือปะวะ
ดูนี่เมนูมีอะไรอันนี้ตำอะไรวะ
อันนี้ตำ
ขนมจีน
กุ้งสด
อันนี้
ส้มตำกุ้งสด อันนี้หัวกุ้งคั่ว
คั่วสเต็ก
สเต็กหมู ซอยจุซอยจุ
อันนี้หวานสบายนางนะครับ อร่อยแน่นอนวันนี้
มากมายที่ครัวท้ายทุ่ง มือจับขยับเครื่องปรุง มือจับขยับ
อ้าวกินกันชิมให้ดูก่อน
วงโต ที่ทุ่งท้ายครัวเฮ้ยที่ครัวท้ายทุ่ง
คนเหนือนี่ถ้ามีงานแต่งงานงานบุญอะไรก็จะทำซอยจุ
ใช่ครับ
เลี้ยงกัน
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อ่าเอาเลยเขาก็กินอย่างนั้นแหละ
แต่แต่ใช้อย่างเงี้ยเราเราพกไปเนี่ยสบาย
ต้องกี่วิประมาณ
ใช่
อืม
แล้วกว่าจะเต็มแล้วก็
เป็นไง
อร่อยมาก
การอัดนี้
เนี่ยนี่สบายดางนี่คือเอามาห่อเนื้อแล้วก็กิน
ได้ครับได้
ได้นะ
เอาไหมเดี๋ยวห่อให้เอาไหม
จากที่เคยกินนะ จากที่เคยกินนะ ตอนนี้ผมหยุดกินเนื้อมาจะสิบปีแล้ว
กินตับไหม นี่อ่ะ
บ้า ร้อยสองร้อย
จะต้มจะยำจะนึ่งจะแกงจะกินให้อร่อยต้องดูครัวท้ายทุ่ง มีปลาไก่หมูปิ้งกุ้ง
ตำอะไรไหม
ตำต้มตำกุ้งสด
แปลกหลากหลาย มากมายที่ครัวท้าย
อร่อยมาก
มือจับ
ขนมจีนขนมจีน
เดี๋ยวก่อน
อ๋อเนี่ยเนี่ย
กินแต่แบบ กรอบๆอ่ะ
ท้ายครัวเฮ้ยที่ครัวท้าย
อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับว่าเปิดมือนะ
เรา
ว่าบ้านๆก็กิน
เราเราครัวท้ายทุ่ง เราครัวท้ายทุ่ง ขออนุญาตทาแบบครัวท้ายทุ่งนะครับ
ครับบ้านๆก็กินอย่างนี้
น้องยิงน้องยิงหยิบหมูไหมกินชิ้นเนอะ
จะต้มจะยำจะนึ่งจะแกงจะกิน
โยนไป
โยนอย่าโยนไม่ไม่ใช่ปลาวาน
เขาห้ามไม่อ่านท่าน
เป็นไงรสชาติ
ไม่รู้ว่าเค็มมือหรือเค็มเนื้อ แต่อร่อยครับอร่อย
เยี่ยมนะครับเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวยังเหลือยังเหลือปลา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาปลากันอีก
ครับผมกินแบบอะไรได้บดเออะไรนะ
เอ เอส เอ็ม
เอ เอส เอ็ม อาร์
แปลเป็นแปลเป็นไทยครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีเสียงมาวิ่งด้วยใช่ป่ะ
เอาอย่าง
ไป สับสวบเด้ออีหลีเด้อนอ เป็นไง
ทุกคนคือแบบ ดูดิ
แม่งกินไม่เลิกเลยชิบหาย
มันหิวแหละ
แซ่บ
เอาใหญ่เลยจัดไม่หยุดเลยนะ
ไปหยุดไม่ว่าไม่
นี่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 
เวอร์ฟินเวอร์
เสียบอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เชื่อไหมว่ามาที่เนี่ยเอาคนที่ทำกับข้าวไม่เคยอร่อยมาทำที่นี่ปุ๊บ
อร่อยทันที
มึงแดกกันได้ไหมล่ะ
มึงก็พูดไป
เคยได้แดกไหมปลาเปอร์เนี่ย
เอาครับตอนนี้ก็
ไม่น่ารอดไม่ใช่
ถึงแล้วนะครับเป็นไงครับความหวังคุณมาคิม
ก็บอกบอกบอกตรงๆนะเพราะว่า มันโดนน้ำท่วมมาก่อนไง น้ำท่วมหมดเลยแต่ผมไม่รู้ว่าปลาในสระผมมันออกไปเปล่า แต่ถ้าถ้าไม่ออก ได้แน่นอน
แบบเรียวนะไม่ได้เมคอะไรเลยนะ
เมนูแปลก
เป็นไงเป็นไงได้ไหมได้ไหม
มากมายที่ครัวท้ายทุ่ง มือจับขยับเครื่องปรุง มือจับขยับ
เอาตัวที่ติดก่อนที่ติดก่อน
ร่วมวงโตรุ่งที่ทุ่งท้ายครัวเฮ้ยที่ครัวท้ายทุ่ง
ที่ได้เมื่อที่ติดที่ติดแห่เมื่อกี้ปลาอะไร
ปลานิลปลานิล
ปลานิล
ตัวใหญ่เลยอะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้เป็นปลาหมอนาปลาปลาหมอเทศ
อ่า
เอ้านี่ต้องยกมือไหว้ต้องยกมือไหว้มันแน่
อะไรแกะยากวะตอนเอามาใส่ใส่ง่ายจังวะ
ได้ถ้าคนแกะไม่เป็นนะเขาจะทำขาดขาดขาดหมดเลย
อ่าโชว์ได้ปลาเค็ม
นี่ฮะ
ปลาหมอเทศนะ
ปลาหมอเทศฮะเนื้อแน่นๆเลย
ได้แล้วหนึ่งตัว
บวชมากี่พรรษาแล้วครับ
สองครับ
ถึงเทศได้
ปลาหมอเทศนะ
ครับ
แต่ที่หลุดไปเมื่อกี้คือปลานิล
ปลานิลปลานิล
ปลานิลหรือปลาทับทิม
ปลานิล
แล้วปลานิลนี่คือมันเหมือนกับปลาดำไหม
เหมือน
นี่คือปลาเนื้ออ่อนนะครับตัวนี้
ถ้าโชคดีอาจจะได้ปลาหลด
แปลว่า
ปลาหลดปลาหลด
ปลาหลด
ถ้าโชคร้าย
ต้องดูครัวท้ายทุ่ง มีปลาไก่หมูปิ้งกุ้งร่วมวงที่ท้ายทุ่งแล้วสะดุ้งที่ท้าย
เดี๋ยวต่อไปนี้ว่าคิมจะลากข่ายนะครับ
แปลกหลากหลาย
ลากข่ายไปฝั่งนู้นใช่ไหม ลากข่ายไปฝั่งนู้นแล้ว แล้วก็จะปักทิ้งไว้ทั้งคืนเลย
ขยับเครื่องปรุง
มือสลิงนี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ
อยู่นะ
มันดินมันดินมันนิ่มมาก
ท้ายครัวเฮ้ยที่ครัวท้ายทุ่ง
ฉะนั้นเด็กๆนะฮะอย่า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 มาลงเล่นในตรงนี้นะมันลึกนะครับ
ใช่
จะมีจุดลึกแล้วก็จุดตื้นนะครับ
คนว่ายน้ำแข็งก็จมได้นะเด็กๆก็ไม่ควรมาเล่นนะครับเพราะว่าข้างล่างเป็นดินเลนเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้คือเราทำไงครับทำอะไรครับ
นี่ผมกำลังจะย้ายย้ายข่ายไปฝั่งดักฝั่งนู้น
อ๋อคือให้ครบสี่มุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ระวังนะฮะตรงนี้ลึกนะลึกจะลึกช่วงนี้จะลึกที่สุดนะฮะ
อ๋อครับผม
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ปลาชน
จริงไหมเนี่ย
จริงๆลึกลึกลึกเนี่ย
โอ้มาไกลด้วยนะครับปลา
อาร์ตเหยียบตีนเปล่า อาร์ตเหยียบตีนไข่ไปเปล่า
เดี๋ยวพี่พี่ว่าขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยจริงเนี่ยปลาวิ่งชนตึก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 เลยเนี่ย
มือมือบดโดนเมื่อกี้ไม่แต่เมื่อกี้ไม่ใช่บดอ่ะเดี๋ยวผมว่ายกลับก่อนนะครับ
เฮ้ยยังลึกว่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นนะคุณวาคิม bye bye กล้องหน่อยครับ
เออ
ไม่น่าเลยเห็นกันอยู่ละลัด
ไอ้สัตว์
ไปครับ ถ่ายตอนเก็บ เออ พี่ต้องหาหายหายสักตัวเพื่อไปถ่ายข้างหน้านี่นะครับ ต้องนี่ครับ ดึงข่ายนี่นะครับอ้อมไปนู่นนะครับเฮ้ยปลา เมื่อกี้เมื่อกี้
เอาไม้กล้องดูดิ
นี่ครับ
อ่ะ โอ้โห
นี่พ่อ
นี่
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 เป็นไงเป็นไงได้ทั้งหอยได้ทั้งปลา
เป็นไงล่ะ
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 คิดว่าจะได้ตัวใหญ่
ได้แดกก็ดีแล้ว ใช่ไหมครับคุณวาคิม
ไม่เดี๋ยวรอลุ้นปลาช่อนปักเบ็ดอีกคืนนึง
โอ้ครับ
อีกแล้วนะฮะอีกแล้วนะครับผม
ไม่รู้ว่าไงต้องเอาให้ได้ปลาช่อนอ่ะ
ครับผม
ความตั้งใจอ่ะ
ไปซื้อตลาดง่ายกว่าไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
งานนี้ผมถ้าผมดักปลาช่อนไม่ได้นะครับ ผมคงไม่ได้แน่
ๆอ้าว เฮ้ยพี่พูดถูกนี่
มาเราเราเราก็ได้มาแล้วนี่นะฮะหอยเชอรี่แล้วก็ปลาอะไรนะ
ปลาปลา
ปลาหมอ
ปลาหมอนาสอง
ปลาหมอทะเล
ซึ่ง
ปลาเนื้ออ่อนสอง
ซึ่งคิดว่าเราน่าจะปล่อยไปเพราะตัวเล็ก
ใช่
มันควรจะปล่อยแหละ
แต่แต่ยังไม่จบแค่นี้นะผมจะล่าปลาช่อนให้ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ไปไปไปปักใหม่
เราจะต้องเอาให้ได้
ใช่จะล่าปลาช่อนให้ได้เลยปลาช่อนนาผมไม่ยอมอยู่แล้วฮะ
อ่ะแต่ว่าเทปนี้เราก็เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนดีกว่า
ครับผม
ใช่ใช่
แต่นี้ก็ มืดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็
ถือว่าถือว่าวันนี้เราสำเร็จนะ
สำเร็จสำเร็จนะ
สำเร็จนะ
ส่วนนี้น้องอิงเขาตำฮะ
นี่ครับ
ก็คืออะไรนะ
ของยายแป๋ว
เออไม่ใช่ยายนุ่น
เออ
ยายนุ่นหมู่สองหมู่สอง
ตำขนมจีน
ใช่
ตำตำขนมจีนนะฮะนี่ตำเองเอ้ยมีกุ้งมีมีกุ้งไหมนี่มีมีกุ้งตัวนึง
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวดูโบ๊ทกินนะฮะนี่หู
กิน
อันเบลอเลย
กินถูกแล้ววันนี้
เอาเลยอ่ะเฮ้ยมึงกินเลยเนี่ยกินกินโชว์
อร่อยแต่อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยพี่ว่าคิมมันจัง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น นี่
กินกินกุ้งหรือกินหางนะ
อ่า
อืม
เหรอไม่ความจริงความจริงแล้วเมื่อกี้กูจะกินก็คนละครึ่งกับมึงนะ
เอาเหรอ
เออ
ใคร
ใครหมดตัวเลยอ่ะ
ใครไว้มา
ใช้ได้ด้วยคนละครึ่งอ่ะที่เนี่ย
ฮะ
คนละครึ่งใช้ได้ด้วยเหรอ
อ๋ออ่ะอ่ะ
อ่ะวันนี้เราก็ปิดรายการแล้วคุณพระเข็ม
ครับผม
ฮะ
สำหรับวันนี้นะฮะครัวท้ายทุ่งนะฮะเพิ่งกลับมานะในรอบสองปีนะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลย
พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้มากี่รอบแล้ว
เนื่องจากโควิดครับผม
อ่าครับ
แล้วตอนนี้พวกเราก็รวมตัวกันแล้วครับ
หลังจากที่ได้มารวมตัวกัน
ครับ
ได้ประมาณสองวันสามวัน
ครับแล้วเราก็โดนเข้าจับกลุ่มแล้ว
ก็คิดว่าจะ
ไม่ใช่
ก็คิดว่าจะไม่มารวมกันละ
ไม่ฮะเดี๋ยวมีครับเทปหน้าฮะดูนะว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันที่ไหนนะ
ครับ
แต่รับรองครับบรรยากาศบ้านๆตลอดนะ
ครับและที่สำคัญ
น้องอิงผมกลับมาแล้วนะครับ
เอาลำลา
และสุดท้ายนี้นะครับ ถึงม้าจะเร็ว
แต่ก็ยังช้ากว่าลานะฮะ
เพราะว่า
ลาไปก่อนค่ะ
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบใหม่ครับ
จะต้มจะยำจะนึ่งจะแกงจะกินให้อร่อยลิ้นต้องดูครัวท้ายทุ่ง มีปลาไก่หมูกินกุ้ง